Oh, schwer, baby.
Schwer?
Yeah, I think not good. Because that's here green. I do not good.
No, green, okay. Yes, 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 sure.
Sure. Because here, look, I. Oh, this one schwer.
Ooh, too much sugar. And then take, yes.
Yeah.
Warten or new?
Mm-hmm. Oh, not good. Look here.
This okay, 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 okay.
I cut here.
No, don't cut because come here.
Okay. No, no, look.
ฮะ
ล้างซ้ำล้างซ้ำโอ้ professional ชัด
โอ้
โปรมาสอนได้นี่
มาเขา เขาคุณมีตัวด้วยนี่
บอกบ่คุณมีดบาย
มีรถตัวเดียวเขามีเท่าเว้ย
อืม
เขาพูดเป็นใหญ่เลยใช่ไหม
บ่ได้ง่ายติโอเค เขาอยากเลินเขาอยากเลิน <laughs> สายตึงวะไอ้ซุเนี่ย โอเค
โอ้แล้วผมจะเห็นหุงมัน
หงายโป๊แม่หงายโป๊แม่จะลืมหงายโป๊
อ่ะตัวตัวจะบ่จะจับมือเราดี
อันนี้เรา มันจะถูกลิ้นถอด
มันวะ <laughs> ชัดเลยชัด
นี่ ถอดทิ้งไปเลย
You teacher?
ไอ้หน้าไม่เห็นเรื่องจะถอดแว่น
บาย
อ่าดู
Ah, okay.
แข็งแรงครับแข็งแรง
ลุกลุก
อ่าซักล่อง
สักรอบ
สักลอง
ไอ้คำใช้ซักล่อง อ่าซักล่องคำภาษาอีสานว่า
make uh, for กูมีบอลรัน
Mm.
โอเค
อืม
โอเค
ไอ้คาลิงอ้าว
น่านะ ตัวจับมือจีแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
บอจับมือกินบอย
อืมจับมือจีแล้วค่อยๆนะค่อยๆเอาจับมือเบานะ
ไอ้มันต้องใช้
โอ้ย
อย่าจับแห้ง
เวลาดิมันต้องใช้เวลา
บ่ต้องเขาเป็นดอกให้เขาเรียนรู้แต่มาเขาอยากลองซื่อๆ
ใช่ใช่ใช่
มักดิมักดิมักดิ
เออเออเพิ่นมัก
ฝรั่งเรียนรู้เก่ง
มันฟังไม่รู้
เร็วด้วย
โอเค
ใช่ไหม
โอเค ลุกชัด
อ๋อจึ๊บจึ๊บใช่ไหม
จิ้ว
อ่าเราก็
ไปพี่ผมจีให้ดู
เห็นอ่ะอ่าลองน้ำยางเลย
คุกคุกชัด
Wow.
เจ้าโซจานไหนเดียว
โอ้
Perfect.
perfect ก็สั่น good
ช่วยทำหนึ่งพ่อ
โอ้ชัด โอ้
เบิ้งเบิ้งห้องโซ่ดู ตุนใหญ่ผม
เล่าไม่ได้ช่วยบ่แม่นฝรั่งไม่ได้ช่วย
พี่ พี่ นี่ครับจีด
คุกคุกจะลุก
ครับ ต้องจิกนี่เลื่อยเข้าไปอย่างนี้
จิก <laughs> make inside look
นะ แล้วอายุกี่ได้นี่
สามสิบเอ็ดไอ
บอกเขาไปยังหน่อยที่หนาไปยังหนุ่มเนาะเออเขาไปยังหน่อยเศร้าปีนั่น
ว่า โอ้ย ชา he say you more young sir thirty-one
No.
like twenty year
นี่หน้าตามันยังหน่อย ดิ
No way.
<laughs> โอ
โนบี้แล้วว่ามัน
้
Perfect.
ครั้งแรกเราต้องจิกนี้
first time
นี่ไง
จึง บ่อยหน้า
First time you cut one and then
อธิบาย บ้าง
uh, yes yes cut one
อ่านี่กระตุกต้องจับอย่างนี้
and make step
มันต้องใช้เวลาใช้เวลา
แม่นะ
เออนั่นแหละ
อย่าให้มันบาดมือ
เวลาเรา
นะ
เราดึงมาอย่างนี้ แล้วเราก็ไปกระตุกข้ออย่างนี้
อืม บอกเลยพี่
สอนกันค่ะสอน
ไอ้เคยหลายคนนี้มัน บาดมือนี้
more two, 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 two.
อืมอืมอืม
เออ
Okay.
มือตัวนี้ไม่ได้ทำอะไร แต่มือตัวนี้คุมคุมมีดอย่างนี้
Mm.
มือตัวนี้จับไว้อย่างนี้
This hand control
เออ
Control.
yes
ข้อ
บอกให้เศร้าบ่ยอมเศร้าค่ะ เอาจัดไปตายเป็นตายต้นยางพี่พอ <laughs> โอเคอ่า good perfect look good now ชัดว้าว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 โอ้ว้าวว้าว
Good or not good?
good don't worry ชัด because my my gummy bron โอเค
What? Only my legs.
Oh, maybe have more. Have more. Yeah. Call, uh, call Papa.
Very much. So much. <laughs>
Wow.
Look.
Look.
Yes, you work here. Wow, very good. Now run, not stop.
Yes.
But here very, very good.
Really?
Yes. Look.
I hope no rain come.
Yes, if rain come very, oh baby.
Free.
Yes, free. What do you think work?
When, I don't know.
You like?
What do you think everything when your papa collect how many kilogram?
Oh, two hundred.
Maybe twenty? two hundred kilogram?
Today, only today.
Yeah.
Maybe yes, twenty kilogram.
When he do everything.
Yes, twenty kilogram.
twenty? Cool.
Maybe more.
More?
Fifty.
fifty?
Yes. Okay. Okay. Bye bye. Just.
Bye bye.
<laughs>